สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ การ ติดแผ่นซับเสียงนะครับผมการติดแผ่นซับเสียงนะครับสำหรับ คอกหมานะครับผมที่บ้านนะครับ คอกหมาที่บ้านนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ เราก็จะเริ่ม ไล่ฉาบนะครับผม พื้นนะครับผมผนังนะครับผมเก่าๆก่อนนะครับผมก่อนที่จะ ก่อนที่จะติดแผ่นซับเสียงนะครับผมก่อนที่จะติดแผ่นซับเสียงนะครับผมเพราะว่า ถ้ามัน ไม่เรียบนะครับผมถ้าแผ่นมันเป็นตะกุกตะกักนะครับผมเวลามันติดนะครับผมก็จะลำบากนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแผ่นซับเสียงนะครับ ฝาบ เออเออ เชียบ ฝาบ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมแผ่นซับเสียงนะครับผมก็จะเป็น คลื่นคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นคลื่นนะครับผมก็บางแบบก็จะเป็นอ่าเกี่ยวกับ อ่า เป็นคลื่นรังไข่นะครับผมคล้ายๆรังไข่นะครับผมคล้ายๆรังไข่นะครับผม ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นรอยหยักนะครับผมเหมือนเหมือนอ่าร่องไปเรื่อยนะครับผมร่องไปเรื่อยนะครับผมอย่างนี้นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ แผนไว้นะผมเราจะติดนะครับผมทั่ว ทั่วห้องเลยนะครับผมทั่วห้องเลยนะครับผมสำหรับ คอกหมานะครับผมสำหรับคอกหมานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ เกริ่นๆสาธิตก่อนนะครับผมสัก ประมาณสักแผ่นหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ แผ่นที่สองแล้วก็ต่อประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม แผ่นซับเสียงนะครับผมแผ่นซับเสียงช่วยอะไรนะครับผมแผ่นซับเสียงนะครับผมก็ ช่วยนะครับผม ในการอ่าไม่ให้ ห้องนะครับผมหรือว่าคอกหมาเรานะครับผมมันเสียงก้องนะครับผมเสียงก้องนะครับผมเพราะว่าถ้า สังเกตได้เลยนะครับผมถ้า ห้องนอนเรานะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมเวลาเราเดินเข้าไปแล้วเราไปพูดนะครับผมเสียงมันจะก้องนะครับผมมันจะก้องนะครับผมเสียงมันจะก้องทุ้มนะครับผมหมุนนะครับผมแต่ ถ้าห้องเรานะครับผมมี ที่นอนหรือว่าตู้เตียงอะไรนะครับผมเฟอร์นิเจอร์ตู้กระจกอะไรนะครับผมพอเราพูดปุ๊บเสียงมันก็จะ ไปกระแทกกับสิ่งสิ่งที่วางในห้องนะครับผมอันนี้ก็เช่นกันนะครับผม ถ้าห้องโล่งนะครับผมเวลาเสียงมากระทบนะครับผมเสียงมากระทบปุ๊บอ่ามันจะโดนมันจะโดนรอยหยักนะครับผมอ่าบาง มันจะโดนรอยหยักนะครับผมเสียงมันก็เสียงมันก็จะไม่กระท้อนนะครับผมสะท้อนกระท้อน กูกูหิวกระท้อนละเสียงมันจะไม่สะท้อนนะครับผมเสียงมันจะไม่ก้องนะครับผมแล้วก็ไม่ดังนะครับผมมันก็จะเงียบนะครับผมส่วนข้างนอกนะอะไรส่วนข้างนอกนี่จะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ได้ยินอยู่ครับแต่ได้ยินน้อยได้ยินเบานะครับก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้ที่แพนไว้นะครับผมที่แพนไว้นะผมสำหรับการติดแผ่นซับเสียงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะอีกนานไหมนะครับผม <laughs> ว่าอีกนานไหมนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็ทำงานด้วยนะครับผมอันนี้ ฝั่งนี้นะครับผม จะฉาบให้มันเรียบกว่าเดิมนะครับผมจะฉาบให้มันเรียบกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเด็กๆนะครับ นี่ <laughs> มุมสูงนะครับผมเห็นไหมครับมุมสูง ข้างในไม่ได้เปิดไฟนะครับผม เห็นไหมครับผมนอนกันเต็มเลยนะครับนอนกันเต็มเลยนะครับ นอนกันเต็มเลยนะครับผมข้างล่างครับผม เห็นไหมครับ นอนกันเต็มเลยนะครับผม เปิดพัดลมให้นะผมสบายใจเลยนะครับแต่ละตัวนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมสำหรับใครที่ เลี้ยงนะครับผมพื้นที่จำกัดนะครับผมแล้วก็เลี้ยงในห้องนะครับผมกล้องมันเอียงไหมครับผมกล้องน่าจะเอียงนะครับผมเพราะว่าผมวางกับหลังคาบ้าน <laughs> นี่กล้องน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ไปปรับใช้ดูนะครับผม นะครับผมเขาเรียกแผ่นซับเสียงนะครับผมผมจะสั่งมาเพิ่มอยู่นะครับผมอันนี้ test ก่อนนะครับผม test สั่งมาก่อนนะครับผมประมาณสิบสองแผ่นนะครับผมสิบสองแผ่นนะครับผมก็เบานะครับผมก็จะติด อย่างที่ทำให้ดูนะครับผมจะติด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 เรียงนะครับผม เรียงเลยนะครับผมทั่วห้องเลยนะครับผมทั่วห้องเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแผ่นซับเสียงนะครับผมในคอกหมานะครับผมเสียงก็จะ ไม่ได้ยินไปข้างนอกนะครับผมเสียงก็ไม่ได้ยินไปข้างนอกนะครับผมเสียงก็จะได้ยินข้างในแต่ว่าข้างในก็จะ ถูกแผ่นเนี้ยซับเสียงนะครับผมไม่ให้เสียงมันก้องนะครับผมให้เสียงก้องมันดังขึ้นนะครับผมไม่ให้เสียงมันหมุนนะครับผมพอเสียงมันมาโดนกับแผ่นซับเสียงนี้มันก็จะเพลาๆนะครับผมเสียงมันจะเพลาๆมันจะ เสียงมันจะกระจายตัวนะครับผมเวลาเสียงมันโดนแผ่นเนี้ยก็จะกระจายตัวนะครับผมก็จะกระจายตัวนะครับผมอันนี้ที่ผมไปศึกษามานะครับก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกต่อกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมถ้าใครอยากจะทำก็ลองทำดูนะครับผมสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะครับผมเลี้ยงในห้องหรือเลี้ยงในตึกหรือเลี้ยงในที่จำกัดนะครับผมที่จะต้องการทำแบบนี้ก็ลองดูนะครับผมผมก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยครับผมแผ่นซับเสียง อืมเป็นไงล่ะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมใครถูกใจนะครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผมมาดู อี พี หน้านะครับผมก็จะมา ถ่ายทอดนะครับผมแล้วก็มาเล่าประสบการณ์อะไรนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมช่วยคอมเมนต์นะผมแนะนำสอนผมได้นะครับผม แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผมใต้ อี พี นี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นอีกนะครับผมก็ทั่วๆนะครับผมอ้อมๆเลยนะครับผมสำหรับผนังที่มันอ่าเป็นแหว่งๆนะครับผมผมจะฉาบให้หมดเลยแล้วค่อยติดอันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะผมเวลาติดเสร็จนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ